ทรงยินดีทรงยกย่องนายอุทยานบานนั้นปรับว่าดูก่อนายนอุทยานบานเราใคร่จะเห็นอุทยานท่านจงตกแต่งไว้นายอุทยานบานรับพระราชดำรัสแล้วทำตามรับสั่งแล้วกราบบังคมชูลให้ทรงทราบพระมหาสัตว์ประทับบนคอช้าง เสด,ด็จออกจากพระนครด้วยราชบริพารเป็นอันมากถึงประตูพระราชอุทยานที่ใกล้ประตูพระราชอุทยานนั้นมีต้นมะม่วงสองต้นมีใบเขียวชะอุ่มต้นหนึ่งไม่มีผลต้นหนึ่งมีผลผลนั้นมีรสหวานเหลือเกินใครๆไม่อาจเก็บผลจากต้นนั้น เพราะผลซึ่งมีรถเลิศดอันพระราชาย,ยังไม่ได้เสวยพระมหาสัตว์ประทับบนคอช้างทรงเก็บเอาผลหนึ่งเสวยผลมะม่วงนั้นทาตั้งอยู่ที่ปลายพระชิวหาของพระมหาสัตว์ปรากฏดุจโอชารสทิพย์พระมหาสัตว์ทรงคิดว่าเราจะกินให้มากเวลากลับ แล้วเสด็จเข้าสู่พระราชอุทยานคนอื่นๆมีอุปราชเป็นต้นจนถึงคนรักษาช้างรักษาแมาหลายกราบทูลว่าใบาและวันลนะของอีกต้นหนึ่งไม่สิ้นไปเพราะไม่มีผลพระราชาสดับดังนั้นได้ความสังเวชทรงดำริว่า ต้นนี้มีวันหน้าสดเขียวตั้งอยู่แล้วเพราะไม่มีผลแต่ต้นนี้ถูกขักโค่นลงเพราะมีผลแม้ราชสมบัตินี้ก็เช่นกับต้นไม้มีผลบพชาเช่นกับต้นไม้หาผลไม่ได้ภัยย่อมมีแก่ผู้มีความกังวลย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีความกังวล ก็เราจากไม่เป็นเหมือนต้นไม้มีผลจกเป็นเหมือนต้นไม้หาผลมิได้พระราชาเสด็จสู่พระนครเสด็จขึ้นปราศาสตร์ตทับที่พระทวารปราศาตสตร์ทรงมนัส,สิการถึงวาจาของนางมณีเมฆขาในการที่นางอุ้มพระมหาสัตว์ขึ้นจากมหาสมุทร พระราชาทรงจดจําคำพูดของเทวดาไม่ได้ทุกถ้อยคำเพราะพระสรีระเศร้าหมองด้วยน้ำเค็มตลอดเจ็ดวันแต่ทรงทราบว่าเทวดากล่าวชี้ว่าพระองค์จะยังเข้ามักคาแห่งความสุขไม่ได้หากไม่กล่าวทรรให้สาธุชนได้สดับนางมณีเมฆขลาให้พระองค์ตั้งสถาบันการศึกษา ให้ชื่อว่าปูทะเลมหาวิชาลัยแม้ในการนั้นก็จะสำเร็จกิจและได้มักคาแห่งบรม,มิสุขพระมหาสัตว์ทรงดำริว่าทุกบุคคลจะเป็นพ่อค้าหวานิดเกษตรกรษกษัตริย์หรือสมณะต้องทำหน้าที่ทั้งนั้น อย่างไรก็ตามก่อนอื่นเราต้องหาทางฟื้นฟูฟต้นมะม่วงที่มีผลบัตรนั้นจึงให้เรียกเสนาบดีมาตรัสสั่งว่าจงไปเชิญอุทิศจจพรามมหาศาลให้มาพร้อมด้วยลูกศิษย์สองสาคนอุทิศเจพรามมหาศาลรีบมาเฝ้าพระราชาพร้อมด้วยลูกศิษย์สองคนคือ จารุเตโชพรามและขเชนทรสิงหบัณฑิตสองคนนี้คนแรกชำนาญการปลูกคนที่สองชำนาญการถอนทันใดที่มาถึงขเชนทรสิงหบัณฑิตก็สุดลงแทบพระบาทของพระราชาแล้วทูลว่า ข้าพระองค์ผิดไปเองเมืเ่อเราอมานขอให้ข้าพระองค์ช่วยเก็บมะม่วงถวายพระอุปราชข้าพระบาทจึงนําเอายันตะกรเก็บเกี่ยวมาใช้นีไ่ได้คิดว่าจะทําให้ต้นมะม่วงถอนรากโค่นลงมาพระพุทธเจ้าข้าขอรับพระราชาตรัสว่าอย่าโทมนักไปเลยอาจารย์ผู้ดําริการต้นมะม่วงโค่นไปแล้วณบัดนี้ปัญหาคือ ฟื้นฟูต้นมะม่วงได้อย่างไรเรามีวิธีเก้าอย่างที่อาจใช้ได้ 1. เพาะเม็ดมะม่วง 2. ถนอมรากที่ยังมีอยู่ให้งอกใหม่ 3. ปักชำกิ่งที่เหมาะแก่การปักชำา 4. เอากิ่งดีมาเสียบยอดกิ่งของต้นที่ไม่มีผลให้มีผล 5. เอาตามาต่อกิ่งของอีกต้น 6. เอากิ่งมาทาบก,กิ่ง 7. ตอนกิ่งให้ออกราก 8. รมควันต้นพื่ไม่มีผลให้ออกผล 9. ทำชีวานูสงเคราะหท่านพระม,มหามหาศาลจงให้พรามอันเตวาสิกไปพิจารณาอุทิจพระรามรับสนองพระราชองค์การว่า ข้าพระองค์ผู้ทรงปัญญาจะให้ขเชนทอนสิหบัณฑิตนำเครื่องยันตะกลนไปยกต้นมะม่วงให้ตั้งตรงทั้งทีและจะให้จารุเตโชยพรามเก็บเม็ดละกินไปดำเนินการตามพระราชดำริพระราชาโปรธให้สงคนนั้นรีบไปแต่ขอให้พรามมหาสารคอยรับพระราชดำริต่อไป นอยู่ลำพังพระราชาตรัสกับพราหมว่าเราสงวนเรื่องนี้มาหลายเวลาแล้วนับแต่คราวลงเรือมุ่งสู่สวนภูมินั้นก่อนคลื่นยักษ์มากระนำนาวาเราได้ยินพานิชชาวสวนภูมิพูดกันเป็นภาษาสวนภูมิว่าโน่นปูทะเลยักษ์สู้กับปลาและเต่าแล้วว่าผู้ใดเหยียบปูนั้นได้จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่หากมีความเพียรแท้ ครามทูลว่าข้าพระองค์ก็เคยได้ยินเรื่องอย่างนี้แต่ไม่ทราบว่ามีปูทะเลยักษ์ดังนี้หรือไม่พระราชาตรับต่อว่ามีแน่แท้หลังจากได้กระโดดจากยอดเสารกระโดงเรือลงทะเลพ้นปลาและเต่าก็ว่ายข้ามมหาสมุทรได้พักผ่อนเป็นคราวๆบางครั้ง ก็รู้สึกเหมือนเหยียบพื้นทะเลได้คลา้คลายใกล้ถึงฝั่งดังเช่นบุคคลที่หกในจำพวกเจ็ดบุคคลในอุทตกูปะมาะสูตที่ห้าแต่ที่แท้เป็นปูทะเลยักษ์นั่นเองพรามทูลว่าที่จริงแท้คือพระบิญญาธิการพระราชาตรัสต่อเมื่อนางมณีแม่ขลาอุ้มเราขึ้นจากทะเลนางกล่าวว่า ท่านต้องให้สาธุชนได้รับพรแห่งโพธิญาณจากโอดของท่านถึงการอสมควรท่านจงตั้งมหาวิชาลัยคราวนั้นเราเศร้าหมองด้วยน้ำเข็มตลอดเจ็ดวันจึงฟังว่าเราสมควรตั้งชื่อสถาบันตามปูซึ่งชาวสวนภูมิเรียกว่าปูทะเลบัดนี้เรารังเลสงสัยว่าถูกต้องหรือไม่ ท่านอาจารย์ทิสาปาโมกจงเผยมนสิการครามสนองพระราชโองการว่าพระราชอาทยามิพลนกล่าวเทวดาน่าจะได้กล่าวว่าโพธิยาลัยอันเป็นน้ำของสถาบันฤาษีดัตตนที่วัดพระเชตุพนในเทวะมหานครเมืองสุวรรณภูมิแต่หากจะเรียกว่า อูทะเลมหาวิชาไหลก็น่าจะเหมาะสมเหมือนกันพระราชาตรัสว่าเป็นพระคุณของท่านอาจารย์เราแน่ใจว่าถึงการที่จะตั้งสถาบันแล้วเป็นสัจจะว่าควรตั้งมานานแล้วเหตุการณ์ในวันนี้แสดงความจำเป็นนับแต่อุปราชจนถึงคนรักษาช้างคนรักษามา และนับแต่คนรักษามมาจนถึงอุปราชและโดยเฉพาะเหล่าอมั์ล้วนจาริกในโมหภูมิทั้งนั้นพวกนี้ขาดทั้งความรู้วิชาการทั้งความรู้ทั่วไปคือความสำนึกธรรมดาพวกนี้ไม่รู้แม้แต่